สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะวันนี้ก็อยู่เคเช่นเคยแล้วก็คลิป pick a card นะคะฉบับสั้นเนาะก็ มาลองเลือกไพ่กันถามถึงคนที่คุณนึกถึงในใจตอนนี้เลยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณหรือว่าคิดอะไรอยู่รู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ นะคะรู้สึกไงกับคุณรู้สึกไงกับความสัมพันธ์นี้แล้วก็เค้กมีข้อความสั้นๆจากเขาด้วย นะคะเดี๋ยวคุณลองเลือกดูนะกองที่1คือตรงนี้นี่กองที่1นะคะสีออกน้ำตาลนี้ กองที่1กองที่2สีขาวกองที่3สีเหลืองกองที่4สีส้มกองที่5กองสุดท้ายสีดำนะคะ1 2 3 4 5ลองเลือกเลยนะคะคนที่เลือกกองที่1มาดูกันว่าตัวเขารู้สึกไงกับคุณหรือว่าความสัมพันธ์นี้ flirt <laughs> เขารู้สึกว่าคุณทำให้เขากระชุ่มกระชวยความสัมพันธ์นี้มันทำให้เขาแบบรู้สึกอยากจับโทรศัพท์อยากแบบว่า good morning ทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากถ่ายรูปอยากให้คุณถ่ายรูปส่งไปให้เขาอยากตัวเขาเองอ่ะก็อยากถ่ายรูปส่งมาให้คุณอยากเจออยากแบบทำความรู้จักหัวใจมันเต้นแรงมัน roller coaster อะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ในช่วงทำความรู้จักอยู่ในช่วง flirt อยู่ในช่วงโปรโมชั่นอะไรก็ดีไปหมด เขารู้สึก happy นะกับการที่ได้คุยได้รู้จักกับคุณนะคะ ไหนมาดูข้อความจากเขาถึงคุณซิ เขาอยากบอกคุณว่าไม่ลงฉันรักคานไม่ต้องสอยจ้ะความหมายคือขอให้คุยคุยดูดูกันอย่างนี้ไปก่อนอย่าเพิ่งคาดหวังว่าเฮ้ยจะเป็นฟงเป็นแฟนนู่นนี่นั่นเขายังอยากมีอิสระยังอยากเป็นโสด นะคะอันนี้คือข้อความจากเขาแล้วก็สิ่งที่เขาคิดหรือว่ารู้สึกกับความสัมพันธ์นี้ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไปต่อกันไปที่เลือกกองที่2นะคะมาดูซิว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็เขาแล้วก็ความรู้สึกต่อคุณในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ trust จริงๆมันกลับหัวเนาะ เขา ยังไม่เชื่อใจคุณเท่าไหร่ เขายังไม่แน่ใจว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคุณมาดีหรือมาร้ายคุณจริงจังหรือว่าจริงใจกับเขาไหมคุณคุยกับเขาคนเดียวหรือเปล่าหรือว่าจริงๆคุณก็ flirt กับคนอื่นหรือว่ามีคนอื่นหรือว่าคุยกับคนอื่นอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเขายังไม่ค่อย เชื่อใจ 100% อะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ เขายังไม่อยากเร่งรีบไปมากกว่านี้เขายังแบบว่ายับยั้งชั่งใจอยู่นั่นเองนะคะค่อยๆดูกันไป ประมาณนี้นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับความสัมพันธ์นี้หรือว่ารู้สึกกับคุณตอนนี้นะคะมาดูข้อความจากเขาถึงคุณกัน เขาอยากบอกคุณว่า I'm afraid that I'm not good enough for you ก็คือเหมือนกับเขากลัวว่า มันอาจจะเป็นที่เขาเองที่ดีไม่พอสำหรับคุณอะไรเงี้ยถ้าคุณรู้จักเขาจริงๆคุณอาจจะเห็นข้อเสียของเขาเยอะ ที่มันแบบ มันไม่ได้น่ารักอะไรเงี้ยแล้วคุณจะรับเขาได้ไหมคุณจะรักคนอย่างเขาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยแน่ใจนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเขาถึงอยู่ในช่วงที่แบบค่อยๆดูกันไปเนาะอะไรเงี้ยเพราะเขายังไม่เชื่อใจความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ว่า ว่าเขาจะไม่เจ็บอีกอะ ประมาณนี้นะคะ โอเค ขออนุญาตไปต่อนะคะ มาดูกันว่าคนที่เลือกกองสีเหลือง คนที่คุณนึกถึงถามถึงเนี่ยเขารู้สึกไงกับคุณ หรือว่ารู้สึกไงกับความสัมพันธ์นี้นะคะ Getting to know each other เขายินดีมากที่ได้พบได้เจอคุณ แล้วก็อยู่ในช่วงที่อยากรู้จัก อยากรู้ว่าเป็นคนยังไง ชอบอะไร ไม่ชอบอะไร แล้วก็ เรียกว่าศึกษาดูใจไหม ก็ประมาณนั้น เป็นคนคุยๆกันอะไรเงี้ย เขาอยากรู้จักคุณมากกว่านี้นะ อยากรู้ว่าคุณ ถ้าคุณอยู่กับเขาหรือว่าได้รู้จักกันลึกๆจริงๆอะ มันจะโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ย เครู้สึกถึงความจริงจัง แล้วก็จริงใจจากคนคนนี้ เค้งมองว่าคุณสามารถคาดหวังอะไรบางอย่างจากเขาได้ ความหมายคือมีโอกาสพัฒนาไปจริงจังอะกับคนคนนี้นะคะ มาดูข้อความจากเขาถึงคุณกัน ข้อความจากเขาถึงคุณ I never want to leave เขาไม่เคย หนึ่ง เค้กบอกก่อนเลยว่าเขาไม่ได้คุยกับคนอื่น เขาไม่ได้มีคนอื่นนะคะ ดังนั้นเขามีคุณคุยกับคุณอะไรเงี้ย อาจจะยุ่งเรื่องงานแล้วก็เลยตอบช้าหรือเปล่า แล้วตัวเขาเองอะอยากบอกคุณว่า เขาอยากใช้เวลากับคุณเยอะๆ แล้วก็เขาไม่เคยอยากจะไปคุยกับคนอื่นหรืออะไร ดังนั้นคุณไม่ต้องมาแบบแอบเนียนพูดอะว่า ถ้า วันศุกร์ อ๋อ เราไม่ได้เจอกันใช่ไหม เธอ enjoy กับเพื่อน แล้วก็ถ้าเธอเจอคนอื่นก็ enjoy นะ อะไรเงี้ย คือไม่ต้องไป mention ถึงบุคคลอื่นเว้ย เพราะว่าเขาอะสนใจคุณตอนนี้ และอยากรู้จักคุณคนเดียว ไม่ได้อยากรู้จักคนอื่นนะคะ ประมาณนี้เนาะ อ๋อ คนที่เลือกกองสีส้ม คนที่คุณนึกถึงถามถึงเขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา รู้สึกไงกับคุณ มาดูกัน Soulmate เขารู้สึกว่าเขาแบบเหมือนได้เจอกับ ตัวเองในอีกเวอร์ชันหนึ่ง เขารู้สึกเหมือนได้เจอจิ๊กซอว์ที่หายไป ได้เจอกับคนที่จริงใจในชีวิตเขา เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เขาตามหา เป็นคนที่เขารู้สึกว่าอยากให้อยู่ข้างๆ ไปเรื่อยๆ ไปนานๆนะคะ Soulmate ก็ตรงตัว เขาชอบคุณนั่นแหละ รักคุณอะไรเงี้ย รู้สึกว่าตกหลุมรัก แบบเพลงนั้นเลย จังหวะตกหลุมรัก เป็นอย่างนี้เสี้ยววินาที เพลงนั้นเลยนะคะ คือเขารู้สึกว่าคุณเป็น soulmate เขาอะ ข้อความจากเขาถึงคุณ ขอให้เขารักเธอเหมือนที่เรารัก เอ๊ะ ยังไงนะ คุณมาถามถึงใครเนี่ย ก็ ถ้าเกิดว่าคุณคุยๆดูๆกับเขาอยู่ แล้วเขาดันไปบังเอิญรู้ว่าคุณก็ flirt กับคนอื่น หรือว่ามีคนอื่นค่ะ เขาอยากบอกคุณว่า ก็ขอให้เขา เอ้ย ขอให้คนอื่นคนนั้นน่ะ ดีกับคุณเหมือนที่ เขาดีด้วย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ถ้าในอีกกรณีของบางคนน่ะนะคะ ที่เขากับคุณไม่สามารถคบกันได้ ไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม คนคนนี้ เขาจริงใจกับคุณนะ แล้วเขาก็ยังเป็นห่วงยังแอบส่องชีวิตคุณอยู่ไกลๆ และเขาก็ยังรู้สึกว่ามันเป็น destiny เป็นพรหมลิขิตที่คุณกับเขาได้พบได้เจอกันน่ะ และเค้กพูดเพิ่มเติมให้ละกันว่าถ้า วันหนึ่งคุณต้องการที่ปรึกษาหรือต้องการใครสักคนหนึ่งที่คุณสามารถไว้ใจได้แล้วพูดทุกเรื่องออกมาแบบระบายมันออกมาอะไรเงี้ย เขาอยากให้คุณรู้นะว่าคุณสามารถโทรหาเขาได้หรือทักข้อความหาเขาอะไรเงี้ย เขายินดีมากที่จะรับฟังแล้วก็ยินดีเสมอที่จะตอบคุณนะคะ โอเค ไปต่อเพื่อนที่เลือกกองสุดท้าย มาดูกันว่าคนที่คุณนึกถึงถามถึงอ่ะเขา รู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ หรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ Release your ex กลับหัว เขารู้สึกว่าคือมันเป็นไปได้สองอย่างแหละ คือตัวเขาเองอ่ะอาจจะยังไม่ลืมความสัมพันธ์เก่าๆ เพราะมันอาจจะเคยเจ็บมา หรือตัวเขาอาจจะรักมาก หรือ whatever หรือตัวเขาเองอ่ะอาจจะรู้สึกว่าตัวคุณนั่นแหละที่ยังไม่ลืมคนเก่าๆ หรือยังไม่ตัดใครบางคนออกจากชีวิต อะไรเงี้ย มันทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจและความรู้สึก ไม่เต็มที่กับความสัมพันธ์นะคะ เขารู้สึกว่าไม่เขาก็คุณน่ะ ไม่สามารถเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้ได้ เพราะ อะไรเก่าๆ อดีตเก่าๆ แผลเก่า คนเก่าๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วข้อความจากเขาถึงคุณในวันนี้ at work <laughs> เขาหมกมุ่นกับเรื่องงาน ยุ่งเรื่องงานมากๆ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะคะ ยุ่งวุ่นวายเหนื่อย งานเหนื่อยจังเลย ประมาณเนี้ยค่ะ ที่เค้กรู้สึกได้เนาะจากไพ่ใบนี้ โอเค ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ